เมาไว้สบายใจถูกต้อง ให้ร้านซื้อแล้วเจ้าอดบ่ได้
มันยังบวมอยู่
เออ มันก็เลยหนาโยดดิ
ต้นครั้งนึง
อ๋อบ้านน้ำปีกแม่หัวตะได้ถ่ายรูปจ้า ซื้อตั้งแต่ต้นเดือนเดือนหน้าก็มีอีกไหม
มี
เดือนหน้าก็จะเป็นเทศกาลของความรัก
ไปหยุดเดือนพฤษภา
14 กุมภาเจ้าอยู่ไสข่อยอยู่เชียงคานพุ่น คืออยู่ไกลแท้12 13ก็สิเป็นพอดี พี่ออฟนะคะอัน อีหยังก็เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมนักดนตรีเพิ่นสิบวช ลาสิกขาลาบวช ก็สิพุ่นละพี่น้องอยู่อุดร ก็สิไปงานบวชเพิ่น สิมากรุงเทพมื้อนี้ก็กลับแล้วจ้ะนี่ กลับพรุ่งนี้มีถ่าย MV เพลงใหม่ฝากติดตามด้วย วันที่8กุมภาที่จะถึงนี้เราปล่อยเพลงใหม่นะคะ ใบ้เลยคือเป็นเพลงเร็ว แล้ว production คือยิ่งใหญ่อลังการมากแอนอรดี ไข่เพลงแอนอรดีบ่นี่ลงทุน หรือว่าไข่ผู้การเรคคอร์ด
ผู้พัน
แต่ว่าเพลงนี้มันลงช่องเจ้าใดเลยเด้แต่ว่าถ้าเป็น
เอาไป
cover มันลงช่องค่อยๆจะลงช่องเขาได้
เขาก็ลงช่องเขาตลอด
ป้าผู้การเรคคอร์ด
ป้าเขาเป็นคนหาเพลงเขาเป็นคนสื่อ
ป้า ด ก็ทำกันเองนี่แหละ <coughs> ผู้กัน เรคคอร์ดหมอลำใจเกินร้อย Official เพลงใหม่ของแอนอรดีฝากติดตามด้วยนะคะวันที่8กุมภาพันธ์ แล้วก็วันที่9หมอลำใจเกินร้อย X กับ อรดีแบนด์ที่งานมรดกโลกบ้านเชียงเพราะฉะนั้นวันที่9จะได้ฟังสดๆพร้อมกันทั่วโลก ตื่นเต้นตอนนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยไม่ถามว่าพร้อมไหมไม่ได้พร้อมเลย ต้องซอยกันปันวิวเพราะว่าเพลงนี้มันต้องเป็นเพลงที่ติด หู เมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูแสดงภาคกลางตลอดเลย
ไอ้เจ ไปกับเจ้าของอยู่มือ
มันไม่ไปมันกับมันพลาดว่ะ
พระสั่นให้ลั่นไทยเบื้องหลังไทยอย่างไร
เขาก็เลยว่าผู้ใดสิเหตุงานเขายังคิดอยู่นี่ เพราะว่าหลักๆก็มันก็เป็นคนตัดลงใช่ไหมล่ะ
ใช่ให้ลั่นก็ได้
พี่นิ้วแล้วว่างบ่นี่
เดี๋ยวให้ลองถามนิ้วไป
มันบ่มีคนเห็ดเด้แต่ว่าเขามีช่างภาพ
มันวันเสาร์ผม
เขาให้พี่หนุ่มมาถ่ายเก็บบรรยากาศ เพราะว่าเขาไม่มีช่างภาพนิ่ง อยู่นั่นเขาบ่มีภาพนิ่งเลย รอค่ะ รอฟังได้เลย สนุกค่ะ เป็นเพลงที่สนุกแล้วก็เป็นเพลงที่น่ารัก แล้วก็ตลกด้วย บอกเลยว่ามันเป็นแนวของหนูเลย 8 กุมภา รอเลยนะคะ พรุ่งนี้จะถ่าย MV แล้วก็ปล่อยวันที่ 8 กุมภาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแบบถ่ายบรรยากาศ MV มาให้ดู โอ้ยตื่นเต้นอะ มันเป็นอะไรที่มันใหม่สำหรับหนูมากๆ แล้วก็ ยิ่งใหญ่บอกได้แค่นี้เลย ทุ่มทุน สร้างมาก นะคะ ได้ อ๋อ 10 กุมภาอยู่งานดอกฝ้ายได้จ้า แอนสิอยู่อีสานหอดประมาณวันที่ 17 18นี่แหละ แล้วบัดนี้ กสิลงกลับไป อันนี้คือเก่า กลับไปภาคกลางคือเก่า